แล้วตอนนั้น puppy love ของเราเนี่ยมันมีระยะเวลายาวนานไหมคะ
ก็พอสมควรค่ะก็จะติดต่อกันตลอดระหว่างเขาไปเรียนที่ต่างประเทศก็ยังโอ้จดหมายเป็นปึ้งปึงค่ะ
อืม
มันเป็นความรักจริงจังไหมสำหรับเรา
ถูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์
ก็เห็นบอกว่ามีผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ระหว่างผู้ใหญ่ของเราของเขาคือถึงขั้นแบบอยากให้ได้แต่งงาน
ครอบครัวเราก็มีความรู้สึกว่าชอบผู้ชายคนนี้ทางครอบครัวเขาก็ชอบเราหมายมั่นกันไว้ว่า
อืม ค่ะ
เราสองคนก็ถ้าจบกันมาแล้วด้วยกันก็จะ
แต่งงาน
ใช้ชีวิตคู่กันแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ
เราคิดไปเองว่าก็ไม่รู้แต่มันก็เกิดมาแล้วล่ะ
ยังไง <laughs> ยังไงคะ
คือเขาเป็นคน smart เขาเป็นคนหล่อ
อืม
แล้วก็ความรู้ดีฮะเพื่อนเขาก็แบบอย่างว่าแหละเขาก็ดีด้าดีด้าดีด้าเราไม่รู้เราคิดไปเองเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมเรารู้สึกว่าเพื่อนเราตีหลังบ้านตีศึกเข้าหลังบ้านงั้นเหรอ
ประมาณนั้นแต่เขาก็บอกเขาไม่มีอะไรแต่ไอการที่เขาบอกไม่มีอะไรนะมันสายไปแล้วกับ สิ่งที่เรา
เรารู้สึก
เราเลยตัดสินใจเลิกเลย
ตัดสินใจเฟดเลยเลิก
อ๋อเหรอ
ทั้งแต่ตอนหลังเขาก็เคยมาขอแต่งงานนะคะ ให้สีดาไปแต่งที่อเมริกาตอนนั้นสีดาก็มีครอบครัวใหม่แล้วเขาก็โทรมาแต่สีดาบอกว่าสีดาไม่สามารถไปได้เพราะเนื่องจากว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะตรงนี้เขาไม่ได้มีความผิดอะไร
อืม ในตอนที่ตอนนั้นมันอาจจะเป็นแค่ข้อสงสัยขนาดเราเองถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าตรงนั้นมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าทำไมถึงตัดสินใจชัดเจนจังเลยคะว่า
ไม่ไงคือการที่เราตัดสินใจชัดเจนเนี่ย ผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนเราน่ะเรารู้ว่าเขาแบบโอ้โห
เขาชอบอยู่แล้ว ค่ะเอาแล้วคนกลางสำคัญสุดนะคะคุณแม่ใช่ไหม
นั่นแหละอะไรอย่างนั้นน่ะ ถูกค่ะแต่ชั่วโมงนั้นน่ะเราก็ค่อนข้างเป็นคนขี้หึงนะถ้าจะพูดจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
คือแต่แบบหึงก็ไม่ได้โฉงฉางแต่แบบเรามองพฤติกรรมแล้วแบบเอ้ย มันไม่ใช่เปล่า
เลิกทั้งที่ยังรัก
ถูกค่ะ
สุดท้ายเขาได้ไปคบกันไหมสองคนนั้น
ไม่
อ้าว
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วจนตอนหลังเขากลับไปอยู่เมืองนอกเขาก็ไปอยู่แบบ ยาวแล้วจนเขามีครอบครัว
ครอบครัวแล้ว
อ๋อเขาอยู่ต่างประเทศและจากการที่เราตัดสินใจตัดใจจากเขาในวันนั้นชีวิตเราเป๋ไหม
ค่ะ เป๋เพราะว่าที่เราเป๋เนี่ยเราตัดสินใจเข้าวงการเลย
อ๋อก็เป็นช่วงที่เรามีโอกาสเข้ามาที่เมื่อสักครู่นี้เล่าพอดี
ใช่ค่ะ
รักครั้งต่อมาห่างจากความรักครั้งแรกนานแค่ไหนคะ
ก็เป็นปีค่ะเป็นปีๆเหมือนกันคือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
พี่อาจจะเป็นคนที่สนุกสนานอาจจะเป็นคนที่ตลกโปกฮา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ดี
ค่ะ
แต่ชอบคนยาก
ครั้งนี้คือครั้งที่น่าจะพูด ก็คือคุณพ่อของลูกทั้งสองของเรา
ตอนเนี้ย พอจากตรงนี้ปั๊บเริ่มประชดแล้วไง เราเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนที่ชอบประชด
อืม
ประชดใครครับคุณแม่ตอนนั้น
โอเค ก็ประชดคนแรกนี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่เรากับเขาเนี่ยไม่เคยคือเป็นการชอบที่แบบว่าบริสุทธิ์จริงๆไม่เคยมาแตะเนื้อต้องตัวไม่เคยมีอะไรหวังจะแต่งงานกันจริงๆ
อืม ค่ะ
แต่พอด้วยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนี่ยจะด้วยเราคิดเองหรืออะไรก็แล้วแต่ เราตัดสินใจละประชดกลายเป็นคนเที่ยวละ
อืม
กลายเป็นคนเที่ยวกับเพื่อนกับฝูงแบบโอ้โหเริ่มไปติดโน้ต
อืม ของ